มาตอบคำถามคนนี้นะครับ บักลาน้อยนะครับ ทรมานมากครับ <coughs> เวลาเป็นทีเหมือนมันจะตุยเลยครับ อืม ผมเข้าใจเลย คือผมเนี่ยก็เป็นเหมือน เหมือนคุณนั่นแหละนะครับ ก็คือมันหายใจลำบากและ <coughs> มันหายใจเนี่ย มันจะฟีดตลอดเวลาใช่ไหมครับ เวลาเปิดแอร์เนี่ย อากาศอะยิ่งหนาวๆเนี่ย หรือว่าตอนนอนเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกแบบ โหย ยังกับจะ จะตุยเลยใช่ไหมครับ แต่ แต่ แต่ผมนะครับ ให้กำลังใจนะครับ สู้ๆนะครับ สองนิ้วเลย จะตุยนะครับ แต่ถ้าเราอ่ะ พี่ทำเหมือนที่ผมบอกไปนะ ในคลิปที่ ที่พี่ดูจบใช่ไหม พี่ลองหายานะครับ ที่พี่เนี่ย คิดว่านะ มันถูก มันถูกจริตจมูกพี่ เออ มันถูกจมูกพี่ แล้วแบบมันหายอ่ะ พี่ซื้อมาหลายๆตัว ซื้อแต่ละตัวก่อนก็ได้ เอามาพ่น เช้า กลางวัน เย็นนะครับ อย่าละเลยนะพี่ เรื่องนี้อย่าละเลยจริงๆ พ่นดูเหมือนไม่หาย อ่ะ พี่ก็ลอง ลองดูก่อนนะครับ แล้วก็ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเนี่ย มีติดบ้านเลยใช่ไหม ซื้อไว้หนึ่งขวดใหญ่เลย แล้วก็เอามา มาล้างจมูก ยาก็พ่น แต่ถ้าหายใจไม่ออกอีก ให้เราไปตรวจหลอดลมด้วยว่าหลอดลมมัน มันฟีบมันเล็กหรือเปล่า เราก็กินยาขยายหลอดลมนะครับ อ่า หรือถ้าเราว่างหน่อย อยู่ใกล้กับรอพอใกล้บ้านเรานะครับ โรงพยาบาลใกล้บ้านเราอ่ะ เราก็ไปเอาออกซิเจนน่ะมาเติมใส่จมูกเราได้นะครับ คุณหมอก็จะให้ พี่ก็บอกไปว่า ผมเป็นอันนี้อันนั้น เดี๋ยวเขาตรวจให้เองนะครับ นะครับ และอีกทางหนึ่ง ถ้ามัน มัน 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 มันหนักหนาอะไรเงี้ย พี่ส่งรูปภาพแบบว่าอาการมันหนักไหมอะไรเงี้ย ถ้าหนักมากๆนะ พี่ส่งมาให้ผม แล้วก็ หนักมากเนี่ย ให้พี่นะครับ ติดต่อกับ อ่า เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะครับ คุณ คุณหมอแหละนะครับ มันจะมีโดยเฉพาะเลยคือหูคอจมูก ให้เขาผ่าไหมอะไรเงี้ย ลองติดต่อก่อนนะครับ ถ้ามันหนักจริง เพราะมันจะช่วยได้เยอะเลยการตัดผ่าตัดนะครับ มันจะทำให้เราอะ <coughs> เนี่ยผมยังพูดผมยังเป็นเลย แต่ผมยังไม่ได้ผ่าตัดนะครับ คือผมก็เป็นก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับ ผมก็คิดไว้ว่าพี่น่าจะคล้ายๆผมแหละนะครับ ก็ถ้ามันหนักอะ ให้พี่ผ่าออก และพี่จะรู้สึกผมว่าพี่โล่งเลยแหละ แต่ผมอะยังไม่ได้คิดว่าจะผ่าไง แต่ผมก็อยู่กับมันได้ คือผมก็หายาพ่นนะ นะครับ แล้วก็พยายามออกกำลังกายสม่ำเสมอ และสำคัญนะพี่ อันนี้ผมขอเลยดอกเนี้ย ควรทำอย่างยิ่งเลยนะ ดอกนี้เน้นๆเลยคือ พี่ต้องนอนให้มันตรงเวลานะ ไม่นอนดึกนะครับ ถ้าพี่นอนดึกเนี่ย อาการภูมิแพ้เนี่ยมันกำเริบนะครับ เพราะเซลล์ต่างๆเนี่ย มันตกนะครับ มันตกจริงนะครับพี่ เซลล์ในร่างกายเนี่ยในร่างกายภูมิเราเนี่ยมันตก มันทำให้เราเนี่ย ทั้งมีโรคแทรกซ้อนด้วยนะพี่แล้วก็เราหายใจลำบากด้วยอันนี้เรื่องจริงนะ พี่ก็นอนให้ตรงเวลานะครับ หรือไม่พี่อาจจะนอนดึกเนี้ยพี่ลองปรับเวลาก็ได้นะครับผมไม่รู้หรอกว่าพี่นอนดึกหรือไม่ดึกนะครับแต่ ถ้าพี่นี่ดึกนอนดึกเนี่ยใช่เลยอาจจะใช่เลยอีกอีกส่วนหนึ่งคือมันทำให้อาการเนี้ยมันหนักขึ้นนะครับฉะนั้นพี่ต้องนอนให้ตรงเวลาพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เยอะแล้วก็หายาพ่นเอาน้ำเกลือมาล้างจมูกทุกวัน นะครับตื่นนอนมาพี่กั้นหายใจปุ๊บใส่อันนี้ใส่ข้างนั้นล้างประมาณ สามสี่ รอบพี่วนเข้าไปทำให้รูจมูกเราสะอาดขึ้นและไม่ต้องไปแคะแกะเกา นะครับไม่ต้องไปแคะเอานิ้วก้อยเอานิ้วโป้ไปแคะจมูกบานนะครับก็ไม่ต้องไปแคะมันนะครับ แล้วก็ล้างจมูกบ่อยๆแค่นี้ครับพี่ การที่ เรารักษาให้มันไม่ระคายเคืองนะเพราะเราใช้น้ำบริสุทธิ์น้ำสะอาดคือน้ำเกลือนะครับแล้วก็ยาพ่นเพื่อบรรเทาอาการที่มันบวมตุยให้มันยุบเมื่อยุบเนี่ยลมมันจะเข้าลึกครับพี่มันจะเข้าเลยปกติพี่เหมือนผมเลยตอนแรกผมก็ทรมาน ผมก็อยู่กับมันได้นะครับ ก็ฉะนั้นน่ะใครที่เห็นคลิปนี้นะเป็นภูมิแพ้ผู้หญิงผู้ชายนะให้กดบันทึกรายการโปรดไว้แล้วก็ฟังตามที่ผมพูดแล้วกันจนจบ นะครับว่าพี่ลองหาอะไรในหัวข้อผมเอามาทำสักอย่างหนึ่งก็ได้หรือว่าอย่างเอาให้ดีที่สุดเลยพี่ทำมาหมดเลย นะครับและมันจะช่วยใน ตัว พี่ๆได้นะครับผมมันก็จะดีขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ทำทุกๆวันสม่ำเสมอ นะครับ every day every night นะครับพี่ทำไปทุกวันมันก็จะดีขึ้นแน่นอนถ้าไม่ดีเนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับมันแนะนำดีกว่าแนะนำในสิ่งที่ดีก็คือมันมันมันหายอะครับมันไม่หายขาดถ้าเราไม่ผ่าตัดนะครับแต่มัน <coughs> มันทำให้เราอะ คือแบบ ไม่ทรมานนะอันนี้ผมเข้าใจคือ ผมเข้าใจเพื่อนๆเลยนะพี่ๆนะมันทรมานนะครับก็ ทำตามที่ผมบอกคือครับ นะครับล้างให้สะอาดหายามาพ่นเอาที่เราถูกจริตเราที่ถูกจมูกเราว่ารู้สึกว่ามันยุบถ้ามันไม่หายหาใหม่ดูในต่างประเทศ search ดูนะครับ นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆเล่นโซเชียลเนี่ยลองหา search ดูมันก็มีอะไร แนะนำตัวยงตัวยาช่วยอันนั้นอันนี้บรรเทานะครับ พี่ๆก็ลองกันดูนะครับ ห้านาทีสามสิบสี่วิขอบคุณมากนะครับฟังแล้วก็บันทึกรายการโปรดฟังให้จบช่วงไหนที่ชอบนะครับ ก็บันทึกไว้แล้วก็เอามาทำดูนะครับล้างจมูกบ่อยๆน้ำเกลือไม่ขาดแค่นี้ละครับขอบคุณครับ